อัปเดตสต็อกในส่วนของรถ PPV นะรถครอบครัวนะด้านหลังผมเลยนะจอดกันเต็มเลยเรียงรายกันเลยนะครับสต็อกเยอะมากๆนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนได้ยาวนานสูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดนะครับออกรถได้ทุกสาขาอาชีพเลย สวัสดีครับ FC แฟนคลับเพชรยนต์ Channel ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตสต็อกในส่วนของรถ PPV นะรถครอบครัวนะด้านหลังผมเลยนะจอดกัน เต็มเลยเรียงรายกันเลยนะครับสต็อกเยอะมากๆนะครับตอนนี้ที่เห็นอยู่นี้คือ ไม่ใช่ขายไม่ได้นะปล่อยออกไปเยอะแล้วเหมือนกันนะแต่ตอนเนี้ยเราเติมสต็อกมาเรื่อยๆนะครับผมนะใครที่กำลังตามหานะครับรถนะช่วงนี้นะครับรถครอบครัวบอกเลยว่าราคาดีนะสภาพนางฟ้าทุกคันเลยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับ3เบอร์นะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะโปรโมชั่นว่าจะเป็นขับฟรี 90 วันนะครับส่งรถสไลด์ฟรีนะครับทั่วประเทศ นะนี่โปรโมชั่นเราดีมากนะตอนนี้ให้รีบเลยนะครับก่อนจะหมดเขตสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับอย่าช้านะครับผมอ่ะแล้วก็ ก่อนจะไปดูรายละเอียดตัวรถกันเนี่ยอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ถึง 60,000 sub ไวๆนะครับกดเข้าไปด้วยติ๊ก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 นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะ รถ PPV สต็อกตอนนี้นะครับอย่างที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้เลยนะจะเป็นToyota Fortuner Legender นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ Fortuner Legender เราก่อนหน้านี้เราเข้ามา 10 กว่าคันตอนนี้รู้สึกว่า จะปล่อยไป 2 คัน 3 คันแล้ว นะ นี่นะครับเราก็จะมี เดี๋ยวเอาคันนี้ก่อนแล้วกันนะคันนี้เป็นปี 20 ไมล์900 โลนะครับราคา 600,000 เอ้ย6 1,650,000 บาทนะครับเป็นสีขาวมุกนะเป็นขาวดำหลังคาดำนะครับ นะเรามีทั้งตัวขับ 2.4 ขับ 4 แล้วก็ 2.8 ขับ 4 นะครับอย่างที่เห็นด้านหน้านี้เลยนะเรามีหลายคันคันนี้1.65 ล้านนะครับคันนี้1.6 ล้านไมล์30,000เอ้ย3,000นะครับหรือจะเป็นคันนี้นะครับ ไมล์600กว่าโลนะครับเป็นตัว 2.4 ราคา 1,550,000 บาท นะครับ แล้วก็ 2 คันนี้ก็จะเป็น 2.4 แล้วก็ 2.8 นะครับเรามีให้เลือกหลายคันเลยตอนนี้นะด้านหลังก็มีเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูนะครับตอนนี้รถเรายังมีอยู่ นะ ใครที่อยากจะเข้ามาดูรถคันจริงนะครับเข้ามาเลยนะสำนักงานใหญ่เราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นี่เองนะครับกรุงเทพเปิดทุกวันนะครับนี่นะครับรถยังอยู่นะครับยังมีอีกยังมีสต็อกให้ดูอีกนะครับผมอย่างคันนี้นะครับราคา 1,600,000 บาทนะครับ ไมล์ 9,000 คันนี้เป็นรถ test drive นะครับ สภาพดีสภาพเดิมนะครับ รถไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุมานะครับ อันนี้เพียงแค่รถ test drive เท่านั้นเองนะครับผมนะใช้งานน้อยนะครับ warranty ศูนย์บอกเลยว่า Legender เนี่ย warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะครับ 5 ปี 150,000 กิโลเมตรนะครับผมยังใช้งานได้ยาวๆ เข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศ นะครับอ่ะมาดูกันต่อ นะ เดี๋ยวพาไปดูรุ่นอื่นกันต่อ สต็อก PPV เรามีเยอะมากตอนนี้ นะอ่ะ รุ่นแรกผ่านไปสำหรับ Legender อ่ะมาดูต่อมา คันนี้ก็ขายดีนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X นะครับ 1.9 DVD ปี 2017 นะครับ อย่างคันนี้นะครับ ไมล์อยู่ที่ 130,000ราคา 759,000 บาท ตอนนี้สเปคนี้เหลืออยู่ประมาณ 6 คัน นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ รถสภาพสวยนางฟ้านะครับ สภาพดีมาก นะ นี่อัปเดตให้ดูเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ทำรีวิวไปก็รถยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเนาะ แต่ตอนนี้มันปรับสภาพหมดแล้วแหละ นะ เพราะว่ารถมันเข้ามาเยอะมากช่วงหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ปรับสภาพ ให้ดูรายละเอียดนะครับของตัวรถนะครับ สภาพเดิม นะครับ สวยๆนะครับ โครงสร้างเดิม นะสำหรับ Mu-X อ่ะไปดูกันต่อ สำหรับ สาย คนที่รัก Fortuner นะครับ ตรงนี้เลยนะครับนี่มีจอดอยู่ 10 กว่าคันสำหรับ 2.4V ปี 2016 นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับในตลาดรถมือ 2 บ้านเราตอนนี้นะด้วยราคาด้วยสเปคนะครับและด้วยคุณภาพที่เรานำรถเข้ามานะครับรถดีทุกคันนะครับไม่ใช่ผงชูรสนะครับรถดีหมายถึงว่ารถเนี่ยดีนะครับอย่างคันนี้ราคา 869,000 บาทนะครับไมล์อยู่ที่ 120,000นะ 120,000 กว่าโลนะครับได้รถสภาพสวยๆแบบนี้เลย ตอนนี้เราก็มีอยู่หลายคันนะเนี่ยมองไปเลยนะครับนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ 10 กว่าคันนะครับสำหรับ Fortuner โฉมนี้นะครับ ราคาก็อยู่ใน range เดียวกันนะครับ 869,000 ก็เข้ามาเลือกได้เลยว่าชอบป้ายทะเบียนไหนเลขไมล์แมปแบบไหนนะครับคันนี้ก็ 849คันนี้ ราคาต่ำสุดที่มีอยู่ตอนนี้ 849,000 บาทนะครับไมล์ 170,000นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ อันนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะที่ว่าราคามันแตกต่างเพราะว่าตัวเลขไมล์มันสูงกว่าเพื่อนนิดนึงราคาก็เลยย่อมเยาลงมานะครับคันนี้นะ จัดฟรีดาวน์ได้นะครับผมผ่อนได้ยาวนานสูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดนะครับออกรถได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะครับเรามีไฟแนนซ์รองรับนะครับผมตรงนี้ลูกค้านะครับหรือ FC ท่านใดไม่ต้องกังวลนะโทรเข้ามาปรึกษาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่าง นะผมยินดีให้คำแนะนำอ่ะมาดูกันต่อ สำหรับรถ PPV ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น Fortuner อยู่เดี๋ยวพาข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่ง รถมันเยอะนะครับตอนนี้ รถมันล้นหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เป็นสต็อกของ Fortuner หมดเลยนะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่ารถมันจะบังนิดนึง รถมันจอดแน่น คันนี้นะครับ Mu-X นะครับเครื่อง 3,000 สีน้ำตาลสีช็อกโกแลต นะครับ ปี 14 ราคา 689,000 มีคันเดียวนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน เป็นตัว 3.0 ต้องบอกอย่างนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 3.0 นะฮะ แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อด้วย นะคันนี้ ราคาถูกนะครับ 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นะคันนี้ พร้อมใช้งาน นะครับยอดจัดยังได้อยู่ล้นๆเลย นะสำหรับคันนี้แล้วก็ ข้างๆกันน่ะพาเดินมาดู นี่นะครับคือรถเราจอดเยอะมากนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับปี 17 นะครับสำหรับ Mu-X นะครับผม อีกหนึ่งคันแล้วก็นี่จะมี Fortuner เนี่ยสต็อกเยอะมากเลย นะครับเข้ามาเลือกชมเลือกดูได้เลยนะครับก็รถมันมีเยอะนะครับบางทีเราส่งข้อมูล รถให้ทางไลน์ที่แชทคุยได้แต่ว่าอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถคันจริงนะมันจะง่ายต่อการตัดสินใจมากเพราะรถมันเยอะจริงๆได้เห็นสภาพจริงก็บอกเลยเหมือนในรูปนะครับตรงปกแน่นอน นะครับผม นี่ Fortuner นะครับอย่างคันนี้ก็ไม่120,000นะครับ869,000 บาทนะสำหรับคันนี้ นะครับ รถปี 16 2.4V นะครับผมสภาพเดิม อย่างคันนี้ ให้เป็นยางโอ้ยางปีใหม่ด้วยนะครับเป็นสัปดาห์ที่ 12 ปี 21 นะครับผมรถยางปีใหม่ นะนี่สภาพเดิมสวยๆ นะ อันนี้ก็รอปรับสภาพเหมือนกันสภาพโครงสร้างเหมือนกันไม่มีอะไรนะครับ มี Mu-X อีกคันหนึ่งอยู่ตรงนี้ นะอย่างที่บอกไปอ้าวไม่ใช่ Mu-X ดิอันนี้4ประตูโทษที นะหน้าตามันละไม้คล้ายๆกันนะก็อันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะในส่วนของตัวอัปเดตสต็อกรถ PPV นะ เราก็พาเดินชมกันทุกซอกทุกมุมเลยนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจจะออกรถในช่วงเดือนนี้นะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับในส่วนของตัวดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0% นาน 12 เดือนนะครับขับรถฟรี 90 วันนะครับจองเพียง 299 บาทเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้โปรนี้แรงมากนะครับส่งรถฟรีทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับเฉพาะในประเทศไทยนะครับยูเครนเราไม่ไป นะครับผมติดต่อเข้ามาเลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างหรืออยากจะเข้ามาดูรถคันจริงก็เข้ามาเลยนะครับบริษัทเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการดันยอดวิวของเรานะครับยอด Subscribe ของเราให้ถึง 60,000 Subscribe นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะมาอัปเดตสต็อกรถรุ่นใหม่เข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ